สวัสดีค่ะ มาเข้าเนื้อหาจริงจังของพอลิเมอร์กันเนาะ โอเค บอกก่อนว่าครูจะสอนตามหนังสือนะคะ สอนตามสสวทนี่แหละ แต่ว่าจะอธิบายในภาษาที่เราเข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะ เริ่มเลย สำหรับพอลิเมอร์เนี่ยนักเรียนอาจจะไม่ได้คุ้นเคยเท่าไหร่ แต่ถ้าครูพูดถึงว่าพลาสติกปุ๊บเนี่ยนักเรียนจะอ๋อโอเค มันอยู่รอบตัว มันอยู่ใกล้ตัวมากขึ้นนะคะสำหรับพลาสติกเนี่ยก็เป็นพอลิเมอร์ชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะ เราบทนี้เราก็จะมาดูว่าไอ้พวกพอลิเมอร์พวกนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง มันเกิดขึ้นยังไง มันปรับปรุงยังไง สมบัติมันเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับเริ่มต้นบทนำของพอลิเมอร์นักเรียนต้องรู้ความแตกต่างระหว่างพอลิเมอร์กับมอนอเมอร์นะคะ แล้วก็การเกิดเบื้องต้นของมันนะว่ามันเป็นยังไง สำหรับพอลิเมอร์นะคะ poly เนาะ poly แปลว่าใหญ่ๆ หลากหลายพวกนี้นะคะพอลิเมอร์ก็แปลว่าสารประกอบอินทรีย์ที่มีขนาดโมเลกุลขนาดใหญ่ นะคะพอลิเมอร์อ่ะชัดอยู่แล้ว poly นะคะเป็นสารขนาดใหญ่ ได้จากอะไรสารขนาดใหญ่ตัวนี้ได้จากสารโมเลกุลเล็กๆมาต่อกันไอสารตัวเล็กๆตรงนั้นนะเรียกว่าโมโนเมอร์ โมโนเนาะโมโนหนึ่งนะตามที่เราเคยเรียนโมโนไดไตรมาโมโนหนึ่งแสดงว่าเล็กสุดนะคะหลายๆตัวเชื่อมกันด้วยพันธะโคเวเลนต์นะคะเกิดปฏิกิริยาเคมีกันเชื่อมกันด้วยพันธะโคเวเลนต์โดยโมโนเมอร์ที่มาเชื่อมกันเนี่ยจะเป็นชนิดเดียวกันหรือต่างชนิดกันก็ได้ถ้าสมมุติว่าเป็นโมโนเป็นเป็นโมโนเมอร์ชนิดเดียวกันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ก็จะเป็นประเภทหนึ่งนะคะถ้าเป็นต่างชนิดกันก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราเรียนรายละเอียดกันนะคะการต่อของโมโนเมอร์แต่ละประเภทก็มีลักษณะการต่อที่แตกต่างกันไปอีกเดี๋ยวจะไปเรียนในคลิปต่อๆไปตรงนี้ให้นักเรียนเข้าใจความแตกต่างระหว่างโมโนเมอร์กับพอลิเมอร์ก่อนถ้านักเรียนรู้รากศัพท์มันก็จะ get อยู่แล้วเนาะ poly แปลว่าหลากหลายแปลว่าใหญ่โมโนแปลว่าหนึ่งดังนั้นก็คือโมโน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 หลายๆอันมารวมกันกลายเป็นพอลิเมอร์นั่นเอง นะคะ ทีนี้ตัวอย่างพอลิเมอร์นะคะก็จะมีอะไรบ้างถ้าสมมติว่าเป็นของใช้ในชีวิตประจำวันที่นักเรียนรู้จักส่วนใหญ่พอพูดถึงพอลิเมอร์นักเรียนจะนึกถึงสิ่งที่มาสังเคราะห์ขึ้นมาเช่นอะไรเช่นถุงพลาสติกขวดน้ำยางเชือกท่อ พี วี ซี พวกนี้เราชัดอยู่แล้วว่ามันเป็นพอลิเมอร์แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีพอลิเมอร์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอีกเช่นอะไรเช่นแป้งพอพูดถึงแป้งบางคนเอ้าแป้งเป็นพอลิเมอร์ด้วยเหรอใช่ค่ะแป้งเป็นพอลิเมอร์เป็นพอลิเมอร์ธรรมชาตินะคะมีแป้งเซลลูโลสเส้นผม ดี เอ็น เอ ยางพาราพวกนี้ค่ะเป็นพอลิเมอร์ทั้งหมดแต่ว่าเป็นพอลิเมอร์ที่มาจากธรรมชาตินั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นเนี่ยถุงใส่ข้าวตัวถุงพลาสติกเราเรา get อยู่แล้วว่าโอเคถุงพลาสติกตัวนี้มันเป็นพอลิเมอร์เนาะพอลิเมอร์ให้ดูค่ะนี่คือโครงสร้างพอลิเมอร์ของถุงพลาสติกซึ่งถ้าเราไปดู เราเราไปเรารู้ว่านี่คือพอลิเมอร์ใช่ไหมพอเราจะหามอนอเมอร์เราก็ต้องหาหน่วยที่มันซ้ำกันเหมือนกันเหมือนกันในในพอลิเมอร์นั้นซึ่งหน่วยที่ซ้ำกันนะเขาก็ เนี่ยยกมาตรงเนี้ย อันเนี้ยค่ะ ก็คือมอนอเมอร์ จบบทนี้ต้องได้อะไร จบบทนี้ต้องรู้ว่าอะไรคือพอลิเมอร์ อะไรคือมอนอเมอร์ ให้พอลิเมอร์มาหามอนอเมอร์ได้ ให้มอนอเมอร์มาเขียนพอลิเมอร์ได้ นะคะ ต่อไปอีกโครงสร้างหนึ่งก็จะเป็นตัวข้าวสารนะคะ ข้าวสารคือแป้ง แป้งคือโพลีแซคคาไรด์ โพลีแซคคาไรด์ แซคคาไรด์คือน้ำตาล โพลีคือหลากหลาย หลายๆ หลายๆอันนะคะ ดังนั้นตัวเนี้ยค่ะ สายตรงเนี้ยค่ะคือแป้ง แต่ตัวเหลืองๆเล็กๆตรงเนี้ยคือน้ำตาล นะคะ เกิดจากโครงสร้างน้ำตาลที่มาต่อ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 กัน ดังนั้นตัวโครงสร้างแป้งตรงเนี้ยค่ะ คือพอลิเมอร์ แต่ถ้าตัด ออกเล็กๆเล็ก หนึ่ง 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 ตรงนี้ก็คือน้ำตาล ก็คือตัวกลูโคสตัวน้ำตาลขึ้นอยู่กับว่าเราเอาตัวไหนมาเป็นตัวอย่าง นะคะ พอลิเมอร์ใหญ่กว่ามอนอเมอร์อยู่แล้วทำให้สมบัติไม่เหมือนกันนะคะ ขนาดขนาดของโมเลกุลของสารมีผลต่อสมบัติทางกายภาพอยู่แล้วนะคะ โดยพอลิเมอร์มีขนาดใหญ่ ดังนั้นเมื่อพอลิเมอร์มีขนาดใหญ่ ส่งผลให้มันมีจุดหลอมเหลวสูงกว่ามอนอเมอร์ นะคะ แล้วก็ละลายได้น้อยกว่า นะคะ เช่นอะไร เช่น โพลีเอทิลีน โพลีเอทิลีนคือพอลิเมอร์เนาะ ขนาดใหญ่ ใช้ทำพลาสติก มีสถานะเป็นของแข็ง แต่โพลีเอทิลีนตรงเนี้ยทำมาจากแก๊สเอทิลีน แก๊สเอทิลีนก็คือแก๊ส นะคะ มันสมบัติต่างกันชัดเจนเห็นไหม หรือโพลีแซคคาไรด์ โพลีแซคคาไรด์คือแป้ง แต่ว่าทำมาจากมอนอเมอร์ มอนอเมอร์คือกลูโคส แป้งละลายน้ำได้น้อยกว่ากลูโคสอยู่แล้ว ดังนั้นตรงเนี้ยค่ะ ถ้าสมมติให้เทียบกันเนาะ ตัวมอนอเมอร์คือเอทิลีน ตัวพอลิเมอร์คือพอลีเอทิลีน ดูสมบัติค่ะ เอทิลีนเป็นแก๊สค่ะ พอลีเอทิลีนเป็นของแข็ง จุดหลอมเหลวต่างกัน การละลายน้ำต่างกัน สองตัวนี้ค่ะ กลูโคสเป็นมอนอเมอร์ค่ะ พอลิแซคคาไรด์เป็นพอลิเมอร์ค่ะ ของกลูโคสต่อกันเป็นพอลิแซคคาไรด์เนาะ เป็นของแข็งเหมือนกันก็จริง แต่จุดหลอมเหลวต่างกัน การละลายน้ำต่างกัน ดังนั้นการเป็นพอลิเมอร์กับมอนอเมอร์ทำให้สมบัติทางกายภาพต่างกัน เนื่องจากขนาดมันต่างกัน ขนาดที่ต่างกันมีผลต่อสมบัติของสาร นะคะ ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ย พอลิเมอร์ก็จะมีความแข็งกว่า มีความเหนียวกว่ามอนอเมอร์อยู่แล้วนะคะ ดังนั้นเมื่อเอาพอลิเมอร์ไปละลาย พอลิเมอร์ก็จะหนืดมากกว่านะคะ จะมีความหนืดมากกว่าตัวมอนอเมอร์ เพราะว่าอะไร เพราะว่าพอลิเมอร์ใหญ่ มันก็เลยมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยมากกว่ามอนอเมอร์ นะคะ ทีนี้อยากให้นักเรียนเช็คความเข้าใจนะ ระหว่างขนมสายไหมทำจากน้ำตาลซูโครส น้ำตาลซูโครสคือน้ำตาลทรายนั่นแหละนะคะ เป็นไดแซคคาไรด์ เป็นน้ำตาลสองโมเลกุลเกาะกัน เรียกว่าเป็นน้ำตาลซูโครสนะคะ กลูโคสบวกฟรุกโตสได้เป็นซูโครส ส่วนสำลีเป็นพอลิแซคคาไรด์ ถ้าเปรียบเทียบสมบัติ การละลายน้ำและการทนแรงดึงของสายไหมกับสำลี แน่นอนใครใครละลายน้ำได้ดีกว่า เอาสายไหมกับเอาสำลีไปละลายน้ำ ใครละลายน้ำได้ดีกว่า สายไหมอยู่แล้วถูกไหมสายไหมละลายน้ำได้ดีกว่าเพราะอะไร เพราะว่ามันมันมันมีขนาดเล็กกว่าสายไหมเป็นแค่ไดแซคคาไรด์ถูกปะคะสายไหมละลายน้ำได้ดีกว่าแต่สายไหมทนแรงดึงได้น้อยกว่าสำลีเพราะอะไรเพราะว่าสำลีเป็นพอลิเมอร์สำลีมีขนาดโมเลกุลขนาดใหญ่ดังนั้นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลมันมีมากกว่าอยู่แล้ว นะคะแค่นี้เอง ธรรมดาง่ายๆ make sense มากๆนะคะตรงนี้ครูอธิบายเนาะครูไม่ได้เขียนให้ นะคะ ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะเราค่อยๆไปบอกแล้วว่าเนื้อหามันไม่เยอะเราค่อยๆไป ทีละคลิปทีละคลิปสั้นๆคลิปต่อไปอาจจะเยอะนิดนึงแล้วเอาข้อสอบเยอะด้วยคือปฏิกิริยาการเกิดพอลิเมอร์ใครยังไม่แม่นเคมีอินทรีย์ปฏิกิริยาการเติมปฏิกิริยาการควบแน่นย้อนกลับไปดูนิดนึงเพื่อให้เรียนบทนี้เรื่องนี้อย่างสนุกมากขึ้นนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนอยากชอบอยากให้ครูทำคลิปไหนบทไหนชอบไม่ชอบอะไรยังไงคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ